ความรู้ดูแลสุขภาพกับเกษตรกรลักชัวรี่สวัสดีค่ะพบกับเคล็ดลับ 6 กิจกรรม Wellness ที่จะมาช่วยให้คุณมีสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกมีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ1กิจกรรมเพื่อสุขภาพกาย เช่นการออกกำลังกายเป็นประจำวิ่งโยคะเวทเทรนนิ่ง การกินอาหารที่มีประโยชน์ลดของแปรรูปและน้ำตาล การดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ 8 แก้ว การนอนหลับอย่างมีคุณภาพ 7-9 ชั่วโมง การตรวจสุขภาพประจำปี 2. กิจกรรมเพื่อสุขภาพจิตและอารมณ์ เช่นการฝึกสมาธิและสติ การเขียนไดอารี่หรือจดบันทึกการเดินทางเพื่อบันทึกเรื่องดีๆในชีวิต การฟังเพลงที่ช่วยให้ผ่อนคลาย การปลดปล่อยความเครียดผ่านการวาดภาพเล่นดนตรีหรือกิจกรรมสร้างสรรค์ 3. กิจกรรมเพื่อสุขภาพทางสังคม เช่นการใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนที่ทำให้รู้สึกดี การเข้าร่วมกิจกรรมอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือสังคม การฝึกทักษะการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การลองพบปะผู้คนใหม่ๆที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายกัน 4. กิจกรรมเพื่อสุขภาพทางปัญญา เช่นการอ่านหนังสือหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเรียนคอร์สออนไลน์ การอ่านอีบุ๊ก การฝึกฝนทักษะใหม่ๆ การทำอาหารถ่ายภาพหรือเขียนโปรแกรม การเล่นเกมที่ช่วยพัฒนาสมองหรือหมากรุก 5. กิจกรรมเพื่อสุขภาพทางการเงิน เช่นการวางแผนและบริหารการเงินส่วนตัว การตั้งเป้าหมายการออมเงินและควบคุมค่าใช้จ่าย การศึกษาการลงทุนเพื่ออนาคต 6. กิจกรรมเพื่อสุขภาพด้านอาชีพ เช่นทำงานที่มีความหมายและสร้างคุณค่าให้ตัวเอง การจัดสรรเวลาการทำงานและการพักผ่อนให้สมดุล การฝึกฝนทักษะใหม่ๆเพื่อพัฒนาตัวเองในสายอาชีพ Wellness คือการดูแลตัวเองแบบองค์รวมลองเลือกกิจกรรมที่เหมาะกับคุณแล้วเริ่มต้นสร้างชีวิตที่สมดุลและมีความสุขไปด้วยกันนะคะหากคุณสนใจความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามความรู้ดูแลสุขภาพกับเกษตรกรลักชัวรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ